สวัสดีครับ ASP นำคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่ช้างอารีนาครับชมฟุตบอลรีโวไทยลีกเกมนัดที่ 2 ของฤดูกาลครับวันนี้ เจอกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการเยือนของสุโขทัยนะครับคุณเกริกชัยคุณโทและผมธรรมวัฒน์เอกฉัตรรับหน้าที่บรรยายในเกมวันนี้ครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ในชุดสีกรมท่าเขียนเริ่มก่อนนะครับขณะที่ทีมเยือนในชุดสีส้มครับสุโขทัยธีราทร จะขึ้นริมเส้นแทงช่องลูกนี้สวยเลยครับเอาละครับนฤบดินทร์จ่ายต่อมาสุพนัทยิงด้วยขวายังเซฟไว้ได้ครับกิติพันธ์แล้วโหม่งซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับ1-0โอ้โห สุภชัยใจเด็ดครับเพียงแค่9นาทีเท่านั้นครับบุรีรัมย์ออกนำแล้ว
โอ้โหแล้วถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับดูทางช่องนี้ก่อนครับธีราทรโล่งเลยเปิดมาได้กดดันแนวรับนะครับแล้วได้เซฟก่อนแล้วโอ้โหดูการวิ่งทะยานมาของ สุภชัยใจเด็ดนะครับ มาโฉบตัดหน้าได้ก่อนนะครับ เสร็จเลยครับทางธนวัฒน์ ในช่วงเวลาที่มั่นอกมั่นใจอะไรเนี่ยทำดี ไปทุกอย่าง
ธีราทรถอยมารับบอลครับ แล้วเข้าช่องมาลูกนี้ให้กับสุพนัทอีกแล้วเอาละครับสุพนัทยิงขวานี้บอลเบาเกินไปครับทางซ้ายมีธีราทร สุพนัทผายมือเรียกบอลแล้วสุพนัทเข้าขวา พยายามจะไปเน้นที่เสาไกลแต่ว่าไปติดสลิงคานนะครับแล้วสิทธิ์ครับ ให้ที่ธีราทร ออกมาได้ครับ แล้วเบิร์นต่อมาถึงสุพนัทมีพื้นที่พอสมควรสุพนัทตรงกลางมีเขาสิทธิ์แต่ว่าเลือกเปิดมาลูกนี้โอ้แล้วสกัดไม่ดีเซฟลูกนี้ก่อนที่จะซ้ำอีกทีโอ้โหเป็นทางด้านของสลิงคานนะครับจังหวะสุดท้ายการหัวสกัดลูกนี้ออกไปก่อน บอลออกมาแต่ว่าโอ้โหศิลาจะย้อนกลับมาเล่นก็ไม่ทันนะครับแล้วเปิดตรงนี้ของธีรทรให้โบริกิจับขวาแล้วซ้ายตรงนี้ยังไม่ได้ยิง รอเพื่อนเติมขึ้นมาโบริกิยกไปเสาไกลแล้วโอ้โหโดนปีรัตโมซ้ำอีกทีหนึ่งของเข้าสิทธิ์แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 2-0 ครับ30 นาทีบุรีรัมย์หนีห่างสุโขทัยออกไปแล้วครับ
ครับ ดูการขึ้นเกมมาของบุรีรัมย์ตรงนี้นะครับ อยู่ในล้าอยู่นะครับเปิดมาพื้นที่เนี่ยโอ้โหแล้วตามมาเก็บได้ตรงนี้นะไม่กล้าเข้าด้วยนะครับเอา แล้วดูการยกมาให้ยังป้องกันได้ก่อนนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยไม่ทันแล้วจริงๆครับ ความเร็วของบุรังกินะครับ ไปฉกมาได้แล้วเนี่ยครับจะเปิดให้สุภชัย คล้ายๆกับ ลูกแรกเลยนะครับที่
ใช่
เสียประตูของสุโขทัยคือบอลจุดตกอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วจังหวะขึ้นเทคก่อนเนี่ย บอลมาเข้าหัวพอดีครับ
บอลเป็นของชวนทาบอลกิเจอกับปีราช เข้ามาตรงกลางธีรทรหยอดไปถึงสุพนัทแล้วตีลูกนี้โอ้โหบอลชนเสาครับ เกือบนำห่างถึง 3-0 ครับ
โอ้จินตนาการลึกล้ำเหลือเกินครับสุพนัท
ธีราทร ยกมาจะให้กับคาสตายาดาโมสกัดไม่ดีคาสตายาดาเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ 3-0 เลยครับโอ้โหความผิดพลาดของสุโขทัยเองครับ
โอ้โห
โอ้ทำให้บุรีรัมย์หนีห่างออกไปแล้ว
ดูกันอีกทีนะครับภาพช้าตรงนี้ ธีราทรอีกแล้วครับโอ้โหเปิดกดดันโอ้ การว่าเข้าทางเป๊ะเลยแตะ2ทีแล้วยิงเสาแรกเลยครับเลือกได้แบบ โอ้เสาใกล้เสาใกล้เสาไกลนี่ได้หมดดูครับนี่แตะยาวแล้ว มีความเร็วนะครับกดเน้นๆเลยนะครับตรงนี้
ขวาของศิลาเปิดเข้ามาตรงในกรอบ6หลาแต่ว่าลึกเกินไปเข้ามือของศิวรักษ์ดูศิวรักษ์ครับใจคอจะเล่นบอลสวนกลับเลยให้มาที่ธีรทรจ่ายมาลูกนี้ไม่มีธงด้วยตั้งแต่ครึ่งสนามครับไม่ล้ำหน้าเอาแล้วครับคาสตายาด้ามองเสาไกลมีบริกิแต่ว่าคาสตายาด้าเอาเองลูกนี้ก็ไม่เหลือครับโอ้โห4-0ครับแล้วคราวนี้ธีรทรได้แอสซิสต์ครับ
โอ้โหใจคอโหดเหี้ยมมากๆเลยฮะคาซาเยด้าเนี่ย ดูการออกบอลเร็วเนี่ย โอ้โหดูครับได้ไม่กี่คนนะครับ ศิวรักษ์ ธีราทรแล้วก็จบด้วยคาสตาเยด้า3 จาก3คนเท่านั้นนะครับ วิ่งทำทางให้แต่โอ้โห เป็นใครก็ต้องขอครับแบบนี้โอ้โหแล้วยิง ยัดไปที่เสาแรกเนี่ย มีปั๊มหลอกไป2ทีนะครับ
คือจ่ายไม่ได้แน่นอนแล้วครับ
<laughs> ครับ
ผู้ตัดสินมองนาฬิกาแล้วก็เป่านกหวีดยาวจบครึ่งแรกครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำสุโขทัยห่างถึง4-0นะครับ บอลให้กับศิลาสุดเส้นหลังแล้วหักคืนกลับมาแล้วนี่มีโฉบอยู่2คนแต่ว่าไม่มีใครโดนบอลเลยครับแล้วมีเจ็บลงไปแล้วครับ
คือจากกิจเข้าก็เหมือนจะไม่ได้เจอบอลนะครับตรงนี้ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ขวา50 50ดูยากมากครับ
ใช่ครับ เหมือนจะสัมผัสโดนบอลทั้งคู่ด้วยครับแต่ว่าจังหวะต่อเนื่องนั่นแหละครับที่ผู้ตัดสินต้องใช้ดุลพินิจ เนี่ยครับไม่ได้ให้อะไร เปิดลูกนี้ของปริญญาไม่ดีครับติดอยู่ที่สุพนัทใช้บอลยาวให้กับสุภชัยพักอกต่อมาถึงโจทานบอลลิงกี้เข้าขวาโอ้โหเป็นเซฟของกิติพันธ์แสนสุขครับ
สุภชัยพักอกมาแล้วดูครับ ปล่อยล่างมาถึงตรงนี้เนี่ยได้ดวล กับกิติพันธ์เลยนะครับ
ต่อแถวเป็นรถไฟเลยครับแต่เปิดมาเสาไกลตรงนี้ได้มงด้วยแล้วโอ้โห สุดๆเลยครับเดี๋ยวก็บารังก้าครับมงให้กับบุรีรัมย์หนีห่างไปเป็น5-0
ดูจังหวะเปิดเข้ามาเนี่ยโอ้โห บอลลอยตกหัวแล้วก็ พอดีเป๊ะเลย เนี่ยครับตัวขึ้นตรงนี้เนี่ย อาจจะประกบห่างแล้วก็ ไม่มีใครที่จะขึ้นแล้วก็สู้ได้ด้วยครับ ต้องดูสุโขทัยครับมันยังดูมีความพยายามอยู่ที่จะเอาประตูคืนอยู่นะครับ
ศิลาแทงเข้าช่องมาสวยเลยเอกสิทธิ์ถึงบอลก่อนแล้วมีล้มลงไปผู้ตัดสิน เหมือนจะเป่าแต่ไม่ได้เป่าครับ
ดูวิ่งมาครับเอกสิทธิ์แต่ตรงนี้ก็คือ ศิวรักษ์เองก็เก่าครับ
ใช่ครับ
แล้วก็หยุดตรงนี้ครับ
ให้มาถึงศาสลักษณ์ไม่ยิงออกมาทางซ้าย ชุติพล ตามช่องมาถึงศาสลักษณ์เปิดเรียกมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เนี่ยครับบทจะได้ก็ได้ครับทางด้านของบุรีรัมย์ครับ6-0
ดูการขึ้นมาของบุรีรัมย์นะครับ ก็ค่อยๆล็อกกันมาครับไปเข้าก็หาพื้นที่จ่ายกันมาศศลักษณ์เปิดเนี่ยครับโฉบวิ่งมาเสาแรกครับ ของทางสุภชัย ปีนี้ในการเคลื่อนที่ของสุภชัยโดดเด่นมากๆนะครับในการเข้าทำแต่ละครั้งไม่มีตัวเข้ามา support ด้วยอ่ะแล้วดูตรงนี้ครับ
เปิดมาสวยเลยครับวีรพัฒน์ปล่อยบอลตกแล้วมีความแข็งแกร่งพาขึ้นมาเองจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์เอาแล้วครับฟรีคิกของสุโขทัยครับ
โอ้ดึงจังหวะได้ดีเลยนะครับ ดูครับเปิดเข้ามายังไงครับโอ้โหเปิดดีด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยตกชนก่อนด้วยได้เปรียบแล้วเนี่ยครับโอ้โห
ดูครับฟรีคิกผู้ตัดสินคุณไพโรจน์ให้สัญญาณแล้วศิลาปั่นลูกนี้โอ้โหได้ครับ1-6ครับไล่มา ฟรีคิกสุดสวยเลยครับของศิลาศรีกำปัง
เป็นฟรีคิกที่ อย่างที่ได้เรียนครับ แม้ว่าวันนี้จะแพ้ขาดลอยราบคาบแต่ฟรีคิกตรงนี้นะครับน่าจะ เรียกความมั่นใจของสุโขทัยอยู่ได้อยู่บ้างนะครับเพราะว่านี่คือประตูแรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้ครับ ฟรีคิกของจอมเก่าอย่างศิลาศรีกำปังยิงลูกนี้นี่โอ้โหน้ำหนักที่ทาง เป๊ะ เยี่ยมยอดจริงๆเลยครับ
ก็เป็นประตูเดียวที่สุโขทัยได้ขึ้นมาในเกมวันนี้นะครับผู้ตัดสินครับคุณไพโรจน์บุญกำเนิดเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเอาชนะสุโขทัยไปได้6-1นะครับ